ครับเมื่อนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ห้าโมงแรงนะครับผมโดยการนำของพันตำรวจเอกสุวัสดิ์วรคุตานนท์นะครับผมพร้อมนะครับทีมงานแม่บ้านตำรวจนะครับจิตอาสานะครับผม ได้เฮ็ดเข่ากองนะครับนำเข่ากองมามอบให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากังนะครับ ผู้ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ พี่น้องเฮาต้องได้กิน ทุกทุกคนผู้ใดนี่นะคนนายแม่โอ้สุดยอดครับผม อนุโมทนาสาธุบุญเด้อครับผม เจ้าภาพจงเจริญร่ำรวยร่ำรวยหวยขอให้ได้วันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดวันตำรวจเชิญนะครับ เชิญนะครับเดือนหน้าเดือนหน้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ จิตศรัทธาจิตอาสานะครับ ในมือนี้ทุกผู้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ครับท่านนายกท่านกำนันตำบลนากั้งนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านนะครับมาครบองค์ประกอบนะครับผม โมทนาบุญอนุโมทนาสาธุนะครับผม โดยการนำของท่านผู้กำกับนะครับสถานีตำรวจภูธรปากคาดนะครับ ก็ ข้าวกล่องให้ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับผม ประมาณสองร้อยกล่องได้นะครับ กราบลูก รูปหล่อ อันนี้กระตังหรือกะกะอะไรเนี่ยกระป้อม ตะไคร้ ครับผม ยอดครับผม สาธุสาธุสาธุครับ